สนับสนุนโดยบัตรเครดิตกสิกรไทยรูดทุกวันได้เต็มๆกับซุปเปอร์โบนัสคะแนนสะสม ยี่สิบ เท่า เริ่มเลย หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว เอ็กโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าคอดี้ไทย
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรทางช่อง Now ยี่สิบหกหรือว่า Now ยี่สิบหก ก็คงจะต้องค่อยๆลำดับเรื่องกันไปแต่เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้ เรื่องที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ การตัดสินใจครั้งสำคัญของ ธนาคารกลางยุโรป เรื่องการจะทำการผ่อนปรนทางด้านปริมาณเงินที่เรียกว่า quantitative easing หรือว่า คิว อี เป็นจุดที่เรียกว่าหยุดโลก นะเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะหยุดโลกจริงๆวันพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะทำให้ท่านเข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นซะก่อน อุปมาเหมือนเป็นทางสองแพร่ง ของธนาคาร กลางยุโรปแล้วก็ของ เงินยูโรด้วย รายละเอียดเป็นยังไงช่วงสองช่วงสามห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดแต่ตอนแรกเนี่ยเราดูแบบนิ่มๆไปก่อนนะอัปเดตเศรษฐกิจการเงินกันพอสังเขป วันนี้ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วว่าคณะรัฐมนตรีผ่าน ร่างงบประมาณรายจ่ายตัวเลขเป้าหมายงบประมาณรายจ่ายปีห้าเก้า ขาดดุล สามแสนเก้าหมื่น ล้านใส่เงินลงไปอย่างที่เล่าไม่ให้ฟังเมื่อวานเนี่ยนะครับประเด็นก็คือว่าวันนี้แกก็ต้องไปทำความชี้ไปทำความเข้าใจชี้แจงกับหน่วยราชการต่างๆเล่าถึงความในใจ โรดมงโรดแมพจะเดินหน้าหลังอะไรเนี่ยคือเท่าที่ ฟังฟังพูดยาวๆนี่ก็หลายเรื่องปนๆกันทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องการมองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแต่ สรุปประเด็นได้อย่างหนึ่งว่า ท่านรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาก มีความเป็นห่วงเรื่องนโยบายทางด้านเศรษฐกิจมาตรการทางด้านเศรษฐกิจว่ามันกระจายลงไปถึงจุดไหมภายใต้สภาวะแวดล้อมขณะนี้เรื่องน้ำมันเป็นยังไงเรื่องท่องเที่ยวเป็นยังไงรัฐบาลจะลงทุนโครงการขนาดใหญ่จะเดินหน้ากันยังไงครอบคลุมไปถึงเรื่องการเมืองด้วยก็พูดง่ายๆว่าพูดยาวมากเลยนะรายละเอียดท่านไปอ่านหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้แทนกันแล้วกันผมขี้เกียจพูดนะฮะเรื่องที่สองอ้าวอันนี้มันเข้ามาในจังหวะที่เรียกว่าสอดคล้องเหมาะสมเรื่องคุณยิ่งลักษณ์นโยบายจำนำข้าวจะถอดถอนเรื่องคุณบุญทรงเตเจติยาภิรมย์และอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์กับคณะนั่นก็เรื่องข้าว นี่ ล่าสุดปลัดกระทรวงการคลังคุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ประธานอนุกรรมการปิดโครงการจำนำข้าวบอกว่า ขณะนี้ตัวเลขเบื้องต้นที่เป็นความเสียหายเรื่องเกี่ยวกับข้าวตั้งแต่ปีสี่เจ็ด สิบห้าปีเนี่ยนะสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่บอกว่า หกแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยเอาเข้าจริงจะมากกว่านั้นอีก ปิดบัญชีไปข้าวเสื่อมข้าวเสียหายเนี่ยคือขณะนี้เขาก็ปิดไล่ไปเรื่อยๆในทุกปีแล้วก็จัดระบบแต่ความสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ว่ามันเสียหายแค่ไหนอย่างเดียวมันอยู่ที่ว่าเมื่อมันมีความเสียหายมันมีความเกิดการขาดทุนเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีคนใช้หนี้ ไปชดเชยส่วนขาดทุนถ้าเกิดชดเชยส่วนขาดทุนเรามีเงินของเราเองไม่มีปัญหาแต่นี่ไม่มีเงินรัฐบาลต้องไปกู้มาที่จริงก็กำลังทำอยู่เนี่ยที่รัฐบาลออกมาขายพันธบัตรเนี่ยช่วงนี้พันธบัตรธกสพันธบัตรรัฐบาลแสนกว่าล้านเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการเรื่องหนี้ของรัฐบาล อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องมันเหมือนกับเราเนี่ยเสียเงินไปเปล่าๆนะในแง่ส่วนรวมแต่ว่าเงินมันอาจจะได้ไปถึงชาวนาชาวนาอย่างที่ทางฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์กับคณะและบริวารเขาพูดนั้นก็จริงนะแต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันเห็นตัวเลขว่ารัฐบาลต้องขาดทุนแล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาโปะขาดทุน หกแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านเป็นอย่างน้อย ถ้ามันไปถึงมือคนอื่นก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันเข้ากระเป๋าที่เขากำลังนั่งไล่เบี้ยกันอยู่อย่างเงี้ยอันนี้เรื่องใหญ่ เอาดูข่าวดีๆบ้างนะ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยทำมาปีสี่ สี่เก้าเริ่มเปิดปีนี้ห้าแปดนี่จะสิบปีเก้าปีนี่ต้องขยายแล้ว วันนี้สำคัญเลยคณะกรรมการของเอ่อบริษัทท่าอากาศยานไทย เอ โอ ที สรุปนะครับตกลงจะสร้างสองอย่าง อาคารผู้โดยสารหลังที่สอง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทแล้วก็ทางวิ่งสำรองนะครับอนุมัติก่อสร้างรันเวย์สำรองนะรันเวย์ที่สามอีก สองหมื่นสองร้อยสี่สิบสาม ล้านอาจจะมีเรื่องอื่นประกอบด้วยนะแล้วต่อไปในระยะเวลาใกล้ๆเนี่ย เรื่องของดิวตี้ฟรีในสนามบินสุวรรณภูมินี่ก็จะเป็นประเด็นมันจะครบสิบปีละนะก็จะต้องมาทำอะไรกันใหม่ก็ว่ากันไป นักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราในปีที่แล้วเนี่ยที่จริงตัวเลขติดลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าดีมากนะครับเกือบเกือบยี่สิบห้าล้านคนเพราะฉะนั้นสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยต้องทำเฟสสองแล้วนะทั้งรันเวย์ทั้งทางเชื่อมทั้งอาคารผู้โดยสารอีกอาคารหนึ่งเชื่อมต่อกันแล้วก็ว่ากันไป พร้อมๆกันนั่นนะครับรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนี่โอ้โหเคาะเรื่องรถไฟฟ้าจากหนองคายไปมาบตาพุดนี่โอ้โหไปเร็วมาก คือขณะนี้แบ่งออกเป็นสี่ section นะหนองคายโคราชโคราชเอ่อแก่งคอยแก่งคอยกรุงเทพกรุงเทพมาบตาพุดเนี่ยอันนี้ที่เขาทำเป็นสี่สายเนี่ยแบ่งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันนี้มีการประชุมกันเป็นการหารือเรียกว่าประธานประชุมร่วมไทยจีนครั้งที่หนึ่งเนี่ยกำลังหารือกันอยู่นะจะเริ่มหารือเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็เป็นประเด็นว่าหลังจากทำบันทึกข้อตกลงแล้วเนี่ยก็จะมานั่งดูกันแบ่งงานออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับ การประสานงานเรื่องการสร้างการแซงอะไรเนี่ยก็จะมีการรถไฟกระทรวงคมนาคมแล้วก็บริษัท China Railway Corporation ของจีน ส่วนด้านการเงินนี่ก็มีอนุกรรมการด้านการเงินและรูปแบบการลงทุนหลังจากนี้จะไปต่อลงถึงภาคปฏิบัติละส่งคนไปสำรวจคงจะเคาะกันปั้งปั้งปั้งแหละนะครับกรุงเทพแก่งคอย อันนี้ไม่น่ามีปัญหา แก่งคอยมาบตาพุธอันนี้แนวเส้นทางมันจะยากเพราะต้องผ่านพื้นที่อุทยานต้องมีการเวนคืนที่ดิน แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือแก่งคอยโคราชอันนี้แล้วก็โคราชหนองคายนี่จะเป็นสามสี่จะยากยิ่งขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจีนเขามีประสบการณ์ในการสร้างรถไฟฟ้าไอ้รถไฟทางคู่นะไม่มีปัญหาหรอกเจ็ดร้อยกว่ากิโลเนี่ยไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยจะเดินรถยังไงจะจัดเงินกันยังไงจะกี่ปีเสร็จต้องจัดระบบกันยังไงจะสร้างคู่ขนานกับทางที่มีอยู่ยังไงจะเวนคงเวนคืนที่ดินเพิ่มเติมมันยังไงโครงการนี้เกิดแน่นะครับแล้วต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการประชุมครั้งที่สองเนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเรียกว่าจะคืบหน้าลงไปอีกเป็นจะตกลงรูปแบบการลงทุนแล้วก็ต้อง follow ต่อไปนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องยาวๆเนี่ยที่จริงขณะนี้ สถานการณ์โลกเนี่ย หลังจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศมีการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยประเทศในกลุ่มก้าวหน้าหรือประเทศที่พัฒนาแล้วอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยขยับลงกลุ่มประเทศอื่นก็มีการเปลี่ยนยุทธจักรยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนโยบายการเงินการเอ่อเรื่องอัตราดอกเบี้ยเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องทำคือขณะนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตั้ง ตัวรับ มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่าเงินบาท แข็งเร็ว ไปนิดนึง ไอ้นี่จะมีผลยังไงในอนาคตค่อยว่ากันเพียงแต่ว่ากระซิบให้ท่านรู้ว่าในความรู้สึกของตลาดขณะนี้ค่าเงินบาท แข็งเร็วไปนิดนึง นะแบงก์ชาติจะทำยังไงหรือไม่ทำยังไงผมไม่ทราบเพราะสิ่งที่ผมสนใจคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า จะสาธยายให้ท่านฟัง หลายคนบอกฟังนี่มันพูดพูดกันแล้วไม่รู้เรื่องคุณวีระช่วยหน่อยผมก็ทำการบ้านมาไม่รู้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนต้องติดตามในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่สองของรายการ Money Go Round อย่างที่ผมเรียนเกริ่นคุณผู้ฟังไปคุณผู้ชมไปในช่วงแรกนะครับว่าจะคุยเรื่องที่ผมถือว่าเป็นทางสองแพร่ง ทั้งธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB แล้วก็ค่าเงินยูโร ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังจับตาเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมเนี่ยเป็นวันที่ทางธนาคารกลางยุโรปจะตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาตรการเพิ่มปริมาณเงินในระบบ ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจ ขั้นตอนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า การทำ คิว อี เนี่ยเขาทำอะไร นะ ที่บอกว่ารัฐบาลธนาคารกลางเพิ่มปริมาณเงินเข้าระบบเนี่ยเขาทำอย่างไร วิธีการที่เขาทำง่ายที่สุดต้องเข้าใจนะครับ แบงก์ชาติ ในกรณีคือธนาคารกลางยุโรป เอาเงินของตัวเอง ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล ซื้อพันธบัตรระยะยาวเนี่ยต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ซื้อไปทำไม เป้าหมายของการที่จะซื้อก็คือหนึ่งต้องการทำให้ระดับราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆว่าตั้งใจจะให้เงินเฟ้อ อันที่หนึ่ง อันที่สองตั้งใจยังไงตั้งใจว่าเมื่ออัดฉีดเงินลงไปแล้วเนี่ย จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัว คือไม่ใช่ ละเมอแล้วมาทำนะครับ มันต้องมีเป้าหมายคราวนี้จะทำอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสถานการณ์ในยูโรเนี่ยมีสามประเด็นที่น่าสนใจ ในกลุ่มในเศรษฐกิจสิบแปดชาติที่ใช้เงินสกุลยูโรขณะนี้ เศรษฐกิจ contraction หดตัว ถ้าขยายตัวก็ขยายตัวในอัตราที่ต่ำมาก ปีนี้อาจจะขยายตัวแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วขยายตัว ศูนย์จุดแปด บางประเทศเศรษฐกิจติดลบ อันที่สองคือกำลังจะจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าเงินฝืดคือราคาสินค้าและบริการลดลง การผลิตลดลงการตกการว่างงานมากขึ้นอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจลดลงมันเหมือนกับเป็นกระบวนการ reverse เวลาเศรษฐกิจขยายตัวอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นการจ้างงานมีมากขึ้นหมุนแบงหน้าลงทุนมากขึ้นราคาสินค้าและบริการปรับขึ้นแต่นี่มันถอยกลับ แล้วก็อันที่สามก็คืออัตราการว่างงานสูงอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาของเขาแล้วเขาต้องออกมาตรการถามว่าก่อนหน้านี้เขาออกไหมออกแต่มันทำแบบกระยิบกระย่อยลดดอกเบี้ยจนล่าสุดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของยูโรก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านไปดูนะครับประเทศที่เป็นเศรษฐกิจชั้นนำเนี่ยขณะนี้ต้องถือว่าทำ คิว อี กันหมดยกเว้นยูโรก่อนหน้านี้เขาทำแต่ว่าไม่ได้ทำในลักษณะที่ผ่อนปรนมากๆเหมือนที่จะทำในวันพรุ่งนี้ ถามว่าเขาทำอะไรกันมาบ้างอ้าวผมมีตัวเลขให้ดู อเมริกาทำ ใส่เงินไป สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐธนาคารกลางยุโรปทำในรูปอื่นนะครับทำในรูปที่เขาเรียกว่าเอาเงินเข้าไปซื้อแต่ไปซื้อพวกตราสารหนี้ไม่ตรงเป้าเนี่ยก็ใช้ไปแล้วประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ธนาคาร แบงก์ชาติญี่ปุ่น บี โอ เจ Bank of Japan สองจุดห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ บี โอ อี นี่ Bank of England คือธนาคารชาติของอังกฤษทำไปประมาณ หกแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเบ็ดเสร็จสิริรวมเนี่ยสี่กลุ่มห้ากลุ่มเนี่ย อัดฉีดเงินเข้าไป สิบจุดสอง ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนี่ยังไม่ต้องถึงวันพรุ่งนี้ที่จะพูดว่าจะทำนะ คราวนี้วิธีการที่มันทำเนี่ยนะ กรรมวิธี ทำไมรัฐบาลธนาคารกลางยุโรปถึงไปซื้อพันธบัตรระยะยาวนี่โดยทฤษฎีก่อนนะ เมื่อคุณไปซื้อพันธบัตร ไปแย่งซื้อพันธบัตร ไปซื้อพันธบัตรเนี่ยราคาพันธบัตรมันก็ต้องขึ้น แต่การที่ราคาพันธบัตรมันขึ้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรมันจะลดลง พอเข้าใจนะ เมื่อเข้าไปซื้อปั๊บอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรระยะยาวมันจะลดลง พออัตราดอกเบี้ยพันธบัตรในระยะยาวมันจะลดลงเนี่ยมันก็จะจูงใจให้คนเนี่ยหนีเอาเงินออกจากส่วนนี้เอาไปลงทุนอย่างอื่น มันก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นการลดต้นทุนให้กับเอกชนที่จะลงทุนด้วย แล้วเขาก็หวังกันว่าด้วยปริมาณเงินที่มันเพิ่ม เข้าไปในระบบแบบนี้เนี่ย มันจะก่อให้เกิดการ ลงทุนเพิ่ม สินเชื่อปล่อยง่ายคนเรียกว่าเงินหาได้ง่ายขึ้น มันไม่เหมือนกับการทำที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าซื้อดอลลาร์ ปล่อยเงินบาทออกแล้วก็ออกพันธบัตรไปดูดเงินบาทอย่างที่แบงก์ชาติเราทำเนี่ยอย่างนี้ไม่มีปริมาณเงินเพิ่มในระบบถ้าเพิ่มก็เพิ่มขึ้นน้อยมากเฉพาะส่วนที่มันกระเซ็นออกไปแต่อันนี้คือปล่อยขาดไปเลย ดันพรวดเข้าไปอยู่ในระบบทำให้มันเกิดลักษณะที่มันเออ เหมือนกับเราเทน้ำลงไปเนี่ยมันก็แบบ เออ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 ใช่ไหม ถ้าคือถ้าเกิดว่าอย่างนั้นมันก็ต้องทำให้ หนึ่งต้นทุนทางการเงินลดลงสองเงินมันจะเข้าสู่ภาคเอกชนมากขึ้นเพราะเอกชนเนี่ยธนาคารเนี่ยเมื่อไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันผลตอบแทนมันน้อย นะ ผลตอบแทนมันลดลงอัตราดอกเบี้ยมันก็ต้องหาทางไปลงทุนอย่างอื่นถ้าไม่ลงทุนในประเทศตัวเองก็ตกไปลงทุนที่อื่นอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง ที่จะมีการตัดสินใจ ประเด็นก็คือว่าการตัดสินใจของธนาคารกลางยุโรป ที่ถูกจับตามองมากครั้งนี้เนี่ยมันมีอยู่สามประเด็น คือถ้ามันผิดไปจากนี้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสเพี้ยนได้ แล้วถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย ผลที่มันจะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันคืออย่างไง ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าอันนี้เป็นการเทหมดหน้าตักเลยนะ เป็นการเทหมดหน้าตักของประเทศที่ใช้เงินยูโรเป็นเงินสกุลกลางร่วมกันสิบแปดชาติในยุโรปซึ่งแม้จะไม่ใช่ประเทศในสหภาพยุโรปทั้งหมดหรือไม่ใช่ประเทศในทวีปยุโรปทั้งหมดก็ตามทีเนี่ยแต่ มันเป็นก้อนใหญ่พอสมควรนะ สิ่งที่เขาจะทำวันพรุ่งนี้ เราจะนั่งประเมินกันว่าประเมินกันทุกระดับเลยตั้งแต่จำนวนเงินตั้งแต่อะไรเนี่ยหลายๆอย่างคุยกันให้เป็นภาพชัดเจนพอพรุ่งนี้มีข่าวเกิดขึ้นท่านจะได้เข้าใจว่าเออ ตลาดตอบรับไหมมันดูแล้วจะได้ผลไหมไม่ใช่ว่าทำที่อเมริกาได้ผลแล้วจะทำที่ยุโรปได้ผลทำที่อังกฤษได้ผลไม่ใช่ว่าจะทำที่ยุโรปได้ผลนะญี่ปุ่นพยายามทำมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ผล อาจจะทำน้อยไป อาจจะทำช้าไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง นั้นพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นผิดไปจากความคาดหมายหรือเปล่าผมจะคุยต่อในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ยังคุยติดพันอยู่นะครับเรื่องทางสองแพร่งที่ธนาคารกลางยุโรปกับ ยูโรจะต้องเผชิญเนี่ยผมต่ออีกนิดหนึ่ง ในการเข้าไปซื้อพันธบัตร ของธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอังกฤษญี่ปุ่นรวมทั้งยูโรที่กำลังทำเนี่ยนะหรือจะทำมากขึ้นเนี่ย นอกจากทำให้ ราคาพันธบัตรขึ้น อัตราดอกเบี้ยลดลงแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยมันเป็นตัวอ้างอิงมันเป็นเบนช์มาร์กไปถึงอัตราดอกเบี้ยอื่นๆของสถาบันการเงินด้วยอันนี้มันก็เลยดึงให้อัตราดอกเบี้ยทั้งระบบเนี่ยมันลงมาแล้วการเพิ่มปริมาณเงินเนี่ยมันแน่นอนเงินมันต้องเฟ้อค่าเงินมันก็จะลงมาด้วยเอาละคราวนี้ ดูสิ่งที่พรุ่งนี้ มาริโอดา ดรากี ประธานธนาคารกลางของยุโรปซึ่งเป็นคนอิตาลีเนี่ย กับคณะกรรมการกลางเนี่ยเขาจะประชุมกันเขาจะเอาอย่างไง ประเด็นที่หนึ่ง วงเงินที่จะทำ ตลาดคาดการเอาไว้คุณต้องทำอย่างน้อย ห้าแสนล้านยูโร แต่มีบางคนบอกว่าอาจจะประกาศตูมทำหนึ่งล้านล้านยูโรไปเลย มันต้องมีอเมาส์ไม่งั้นมันจะไม่เกิดพลังแบบว่าผลักดัน ทำให้ตลาดช็อกไปเลย แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าห้าแสนล้านยูโรเนี่ย เสร็จ ไม่พอ ประเด็นที่สอง ใครจะเป็นคนทำ ธนาคารกลางยุโรปเป็นคนซื้อ หรือจะให้ธนาคารชาติของแต่ละประเทศในสมาชิกที่ใช้เงินยูโรทั้งสิบแปดชาติเป็นคนซื้ออันนี้จะต่างกันนะ ถ้าธนาคารกลางเป็นคนทำหมายความว่าถ้าเกิดปัญหาในอนาคตเกิดขาดทงขาดทุนขึ้นมาเนี่ยมันเฉลี่ยใช้กันทั้งกลุ่มแต่ถ้าเกิดให้แต่ละแบงก์ชาติของแต่ละประเทศทำเนี่ยมันมีปัญหาว่าแต่ละแบงก์ชาติก็จะทำเท่าที่ตัวเองอยากทำ ไอ้แบบนี้เขาบอกเยอรมันอยากให้ทำแบบนี้ เขาไม่อยากไปรับผิดชอบความเสียหายของประเทศอื่นเพราะคนในประเทศเขาไม่ยอมแต่ถ้าเกิดว่าออกมาแบบนี้ตลาดก็ไม่พึงพอใจนะ อันที่สาม เมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ยราคาพันธบัตรที่เป็นเงินสกุลยูโรทั้งระบบเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะไหม ถ้าไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยอันนี้แสดงว่า น่าจะมีปัญหาอ่ะพรุ่งนี้ผมให้ไกด์ไลน์ท่านไว้สามอย่างไปดู ถัดจากนั้นที่ต้องดูต่อไปคือว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยเขาจะทำครั้งเดียวทำเป็นเดือนละครั้งหรือจะทำต่อเนื่องยาวนานขนาดไหนอันนี้เราไม่รู้จะต้องดูต่อไปเพราะให้ยาไปแล้วไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้เดินได้เมื่อไหร่มันอาจจะต้องใช้เวลาสัก สองสาม เดือนให้มันทำปฏิกิริยาแต่สุดท้ายก็คืออะไรเศรษฐกิจของยูโรต้องขยายตัว สุดท้ายก็คือว่าอัตราการว่างงานต้องลดลงสุดท้ายก็คือว่าไอ้อะไรล่ะ ความมั่นใจต่อเงินยูโรมันต้องกลับมาแต่ในระยะแรกเหมือนกับที่อเมริกาทำค่าเงินดอลลาร์ก็จืดจำได้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งดอลลาร์บาทในยี่สิบเก้าบาทนะ อ่าตอนที่เขาเริ่มทำใหม่ๆมันลงลงลงมาค่าเงินดอลบาทเทียบกับดอลลาร์นี่แข็งขึ้นอุตลุดเลย ยูโรก็ต้องเจอสภาพเดียวกัน แล้วคนที่เกี่ยวข้องกับเงินยูโรก็อาจจะต้องทิ้งเอาตัวรอดแล้วถ้าเงินยูโรมันจะอ่อนลงไปเรื่อยๆแบบนี้เหมือนกับที่สวิตเอาแล้วกูออกก่อนเลยหนึ่งอะไรหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งยูโรเท่ากับ หนึ่งจุดสอง สวิสฟรังเนี่ยเขาเลิกเลย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความจำเป็นของแต่ละประเทศเอาละ ขณะนี้ท่านต้องเข้าใจว่า เมื่อ ทางสหภาพยุโรปไม่ใช่โทษเมื่อทางยูโรโซน ผ่านธนาคารกลาง โดยความเห็นชอบของโต้โผใหญ่ก็คือเยอรมันกับฝรั่งเศสเอาด้วย ก็ต้องดูว่ามันจะได้ผลไหม เพราะผมพูดแต่ตอนต้นนะครับว่า ทำที่หนึ่งได้ผลไม่ได้หมายความว่าทำที่อื่นได้ผลขณะนี้ทำกันหลักๆเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยสี่แบงก์ชาติ แบงก์ชาติของอเมริกาทำอ่าเขาบอกว่าได้ผล เศรษฐกิจขยายตัวแบงก์ชาติอังกฤษทำ ก็บอกว่าได้ผลขณะนี้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้น อย่างช้าๆอย่างมั่นคงเศรษฐกิจอังกฤษก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เขาหยุดทำไปแล้วนะสองชาตินี้เขาหยุดทำ คิว อี แล้วนะที่กำลังทำขมักเขม้นทำต่อโป้งโป้งโป้งเลยเนี่ยนะก็คือญี่ปุ่น แล้วที่กำลังจะลงมือทำต่ออีกรายเป็นรายที่สี่เนี่ยคือ คือยูโรนะ หลังจากนี้เราจะต้องดูประเมินผลกันอีกทีว่าเมื่อทำแบบนี้ทำอย่างที่ผมพูดยังไงเนี่ยหรือไม่ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันทันเนี่ยผมจะมาเล่าต่อว่าที่เคยคุยวันนี้มันทำแบบไหนยังไงแต่ side effect มันจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อข่าวออกมาอย่างเป็นทางการว่าวงเงินเท่าไหร่ทำกับใครทำแค่ไหนระยะเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง มันจะเป็นความปั่นป่วนเล็กๆแม้ว่าจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทีแต่เมื่อเจอของจริงเนี่ย มันอยู่ที่ปฏิกิริยาแล้ว นะไม่มีเซอร์ไพรส์ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปแบบง่ายๆลื่นๆไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจช่วงนี้ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยเมื่อวานนี้ลบ ศูนย์จุดสองแปด จุดวันนี้คุณดูเพิ่มขึ้น สองจุดส สองเจ็ด จุดวันนี้ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดไปดูมูลค่าการซื้อขายคือคือกับเมื่อวานเมื่อวาน สี่หมื่นห้าพัน วันนี้ สี่หมื่นแปดพัน ดูนักทุนที่ซื้อแยกรายกลุ่มนะ นักทุน บุคคลธรรมดานักทุนต่างประเทศนักทุนที่เป็นพอร์ตโบรกเกอร์ซื้อสุทธิขายคนเดียวคือ คือกองทุนรวมวันนี้ขายคนเดียว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านหุ้นที่ซื้อขายก็ไม่ได้เป็นหุ้นหลักนะครับ วันนี้กระจัดกระจายกันไปเนี่ยทรู บริษัทที่เกี่ยวกับเหล็กนะปตทอิตาเลียนไทยจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลที่จริงดูหุ้นห้าตัวสิบตัวเนี่ยมันไม่สะท้อนอะไรหรอกมันต้องดูกันทีสักสามสิบตัวที่ซื้อขายมากๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันถึงจะเห็นภาพชัด เอาละครับคิดว่าวันนี้ Money Go Round เราฉายภาพชัดเจนนะแล้วก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นของธนาคารกลางยุโรปการทำ คิว อี ครั้งสำคัญได้ ได้อย่างเข้าอกเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเกิดยังมีประเด็นหลงเหลืออะไรเนี่ยผมจะเก็บรวบรวมมาคุยต่อแต่ว่าวันนี้ ผมแล้วก็ทีมงานนาวยี่สิบหก คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ พรุ่งนี้พบกันสวัสดีครับ